ปักหมุดรอชมบ่วงสไบเข็มซ่อนปลายคืนจอสตาร์ทความสนุกครบรสพร้อมกันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ช่อง เจ็ด เอช ดี พร้อมส่งละครสองเรื่องหลากรส บ่วงสไบ และเข็มซ่อนปลาย คืนจอออกสตาร์ทความสนุกพร้อมกัน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ช่อง เจ็ด เอช ดี เสิร์ฟสุขทุกช่วงเวลาเตรียมพบกับละครคุณภาพครบรส บ่วงสไบ และเข็มซ่อนปลาย ที่จะกลับมาสร้างความสุขให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันอีกครั้งสายหลอนห้ามพลาดกับการกลับมาของละครดราม่าลึกลับที่เคยสร้างความประทับใจ บ่วงสไบ นำแสดงโดยนิววงศกร กรีนอัษฎาพร ทัพทิมอัญรินและป่านคมกริต กับเรื่องราวความเจ็บแค้นของแก้ว อัญรินทีราธนันพัฒน์ที่ถูกกดขี่ตราหน้าว่าเป็นลูกเมียบ่าวจึงทำทุกทางเพื่อให้อยู่เหนือ พุทธจีบ อัษฎาพรสิริวัฒนกุล ลูกเมียแต่งไม่เว้นแม้แต่แย่งชิงเทพ วงศกร ปรมัตถากร หนุ่มนักเรียนนอกที่รักอยู่กับพุทธจีบ แก้วมุ่งมั่นกำจัดพุทธจีบ เพื่อครอบครองทุกสิ่ง โดยมีมิ่ง คมกริตดวงสุวรรณ ทาสหนุ่มผู้รักและเทิดทูนแก้วเป็นผู้ช่วยจนเกิดโศกนาฏกรรมแห่งความรัก และอันเป็นจุดเริ่มต้นแห่งแรงอาฆาตของวิญญาณพุทธจีบกลับมาร่วมติดตามโศกนาฏกรรมแห่งความรักไปด้วยกันอีกครั้ง ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ช่วงละครรีรันบ่าย พบกับละครดราม่าสุดแซ่บเข็มซ่อนปลาย นำแสดงโดยนุ่นวรนุช ทิสาวริธิสา ยูโรยศบูมกิตก้อง ก้าวจิรายุ พลภูลพัฒน์ กุ๊กกิ๊กกฎชกร เจี๊ยบโสภิตนภา บิ๊กสรุต มิลลี่อภิสรา เจี๊ยบชมพูนุช และนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่ง กับเรื่องราวของเฉิด วริธิสา ลิ้มทันมหิตสอน หญิงสาวที่ต้องทนทุกข์กับชีวิตแต่งงาน และยังต้องผิดหวังอีกครั้ง เมื่อลานนา กิจก้องขำกฤษไปแต่งงานกับเยาวยอด วรนุชพิรมภักดี เพื่อเป็นบันไดก้าวสู่ความก้าวหน้าทางการเมือง โดยที่เยาวยอดก็ต้องทนเจ็บปวดกับความเจ้าชู้ของลานนา ขณะที่บุเรศ ยูโรยศวัตและฉัน จิรายุละอองมณี พร้อมยื่นมือมาดูแลพวกเธอแต่ความแค้นฉุดรั้งให้พวกเธอฟาดฟันเอาชนะกัน และยิ่งถลำลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บปวดและสูญเสีย ละครชีวิตของพวกเขาสร้างรอยแผลบาดลึกเกินกว่าจินตนาการ มาให้กำลังใจและติดตามเรื่องราวของพวกเขาไปด้วยกัน ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีติดตามความสนุกของละคร บ่วงสไบ และละคร เข็มซ่อนปลาย เริ่มพร้อมกันวันจันทร์ที่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ และตั้งแต่วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปติดตามละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซได้ในช่วงเวลาใหม่ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดูทีวีกด สามสิบห้า สดออนไลน์บักอบู ดอท ทีวี หรือทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์เว็บไซต์ได้ทาง Facebook ไอ จี X TikTok YouTube ซี เอช เจ็ด เอช ดี ละครเรื่องนี้อธิบายถึงเรื่องบุญวาสนาของมนุษย์ไม่เท่าเทียมกัน ดังเช่นพุทธจีบ อัษฎาพรสิริวัฒนกุล ลูกของคุณหลวงนฤเดช วงศกร ปรมัตถากร ซึ่งมีทุกอย่างตามที่ใจปรารถนา ต่างกับแก้ว อัญรินทร์ธีราธนันพัฒน์ลูกเมียทาสที่คุณหลวงไม่ยอมรับความลับที่เป็นสาเหตุให้นางอิ่มแม่ของแก้วถูกเฆี่ยนจนตายลูกนางทาสเก็บความแค้นฝังใจ สักวันจะต้องได้ทุกอย่างมาเป็นของตน เรื่องเกิดเมื่อพุทธจีบลักลอบได้เสียกับนายมิ่งทาสชั้นต่ำซ้ำร้ายคุณเทพ ลูกบุญธรรมที่เรียนจบจากเมืองนอก คบหากับแก้วเป็นเมีย เรื่องราวเหล่านี้สร้างความอับอายมาสู่ครอบครัวจนเกิดโศกนาฏกรรม พุทธจีบโทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุนั้น ก่อนจะพบศพเธอใช้ผ้าสบายผูกคอตายที่ต้นจำปี วิญญาณของเธอยังวนเวียนเป็นจุดเริ่มของละครเรื่องนี้ เฉิด วริธิสา ลิ้มทันมหิตสอน หญิงสาวสวยจัดแข็งนอกอ่อนในมีฉัน จิรายุละอองมณี เป็นน้องชายที่สนิทกันมากต่างคนต่างเป็นที่ปรึกษาพึ่งพากันให้กัน เพราะมีพ่อเจ้าชู้แบบชนะ ปราบยุทธพิชัย ผู้เป็นพ่อทำให้แม่หม่อมหลวงไฉไล สุปราณีเจริญผล ซึ่งอดีตเป็นผู้ดีเก่ามีฐานะ แต่ถูกชนะผลาญเงินครอบครัวตกต่ำ เฉิดสงสารแม่มากที่ต้องทนพฤติกรรมสามีแบบพ่อ จนกระทั่งเฉิดได้แต่งงานและย้ายตามเรืองบุญ ภูลพัฒน์อัธปัญญาพล ไปเรียนต่อปริญญาเอกที่สวิตเพื่อหนีชีวิตแย่ๆที่เป็นอยู่แต่แล้วคนที่เฉิดคิดว่าเป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวกลับเป็นซาตานมีรสนิยมซาดิสในเวลาที่ย่ำแย่ลานนา กิจก้องขำกรีชายหนุ่มรูปหล่ออบอุ่นแสนดีก็เข้ามาในชีวิตของเฉิด ทั้งคู่ตกหลุมรักและลักลอบเป็นชู้กัน แต่เรืองบุญจับได้ ลานนากับเฉิดต้องแยกจากกันโดยลานนาสัญญาว่าจะรอเฉิดและเฉิดคือผู้หญิงที่เฉิดจะแต่งงานด้วย